หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะคนสำคัญในแนวรุกของเรากันก่อนเลย เขาคนนั้นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียนั่นเองหลังจากเจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทีมของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ว่าอนาคตของเขาก็เกิดความไม่แน่นอนหลังจากปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียง2ปีเท่านั้นซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2027 จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นจึงทำให้ทีมของเรามีความพยายามที่จะเดินหน้าการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันมันก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ นั่นจึงทำให้ตัวของทางนักเตะเองได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ทางเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาก็มีความชื่นชมในตัวของทางดิอาซเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย นั่นยังหมายรวมไปถึงบรรดาสโมสรเงินถุงเงินถังจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียที่ก็จ้องตัวของทางดิอาซอยู่ตาเป็นมันด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะกับทางอัลนาเซอร์ที่ซึ่งพวกเขาอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้ของทีมเราเข้าไปเป็นตัวตายตัวแทนของทางคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะทีมชาติโปรตุเกส แต่ว่าล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาจากทางปั๊บเซียร่านักข่าวคนดังของประเทศโคลอมเบียที่ซึ่งเขาเองก็เป็นคนแรกที่มีการเปิดเผยข่าวออกมาว่าดิอาซจะย้ายจากทาง FC ปอร์โตมาสู่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก่อนท้ายที่สุดมันจะกลายมาเป็นความจริงดังนั้นการที่ตัวของทางเซียร่ามีการออกมาให้ข้อมูลนั้นจึงเป็นที่จับจ้องของบรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนและอย่างไรกัน ซึ่งคราวนี้เขาก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าทีมของเรากำลังเดินหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางดิอาซอยู่แต่หากท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์กันเอาไว้มันก็มีโอกาสที่เขาจะถูกขายทิ้งออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ลิเวอร์พูลในตอนนี้กำลังพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางหลุยส์ ดิอาซอยู่นะเซียร่ากล่าว แต่หากท้ายที่สุดมันไม่สามารถที่จะหาข้อตกลงร่วมกันได้พวกเขาเองก็เต็มใจที่จะขายนักเตะออกไปด้วยเหมือนกัน ในเราก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางหลุยส์ ดิอาซกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเจ้าตัวก็ยกระดับเกมการเล่นของเขาขึ้นมาอย่างชัดเจนในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาจากการฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไป 22 ลูกจากการลงสนาม 50 นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป 17 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 5 แอสซิสต์ให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อต อย่างไรก็ตามล่าสุดในการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรตัวของทางดิอาซก็ยังคงยืนยันว่าเขาไม่ได้คิดถึงโอกาสการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปในอนาคตอันใกล้แต่ในทางตรงกันข้ามเจ้าตัวยังคงมีความสุขดีกับการลงเล่นในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูล ผมรู้สึกว่าผมกำลังผ่านช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีเลิศอย่างแท้จริงดิอาซกล่าว แล้วผมก็คงต้องบอกว่าผมมีความสุขจริงๆกับการที่ผมได้อยู่ที่นี่และได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้นี่ถือว่าเป็นสถาบันแห่งหนึ่งเลยนะและผมก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมมากอยู่รายล้อมรอบตัวผม นับตั้งแต่ที่ผมย้ายเข้ามาผมก็รู้สึกว่าผมภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะและผมก็พยายามจะทำงานหนักเพื่อสโมสรแห่งนี้มาโดยตลอด คุณจะเห็นได้เลยว่าในทุกๆวันมันออกมาค่อนข้างจะ work สำหรับตัวของผมนะผมได้เติมเต็มความรู้สึกของตัวเองและผมก็มีความสุขอย่างมากดังนั้นผมจึงรู้ว่าผมควรจะทำอะไรและอย่างไรต่อไป เราไม่มีทางเลยที่เราจะเป็นเราอย่างทุกวันนี้ได้หากขาดเพื่อนร่วมทีมของเรานะดังนั้นสิ่งต่างๆที่เราได้สร้างสรรค์ร่วมกันมามันเกิดขึ้นได้เพราะเราทำงานกันเป็นทีมเราคือทีมเดียวกันไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหน้าตำแหน่งปีกหรืออื่นใดก็ตามเราจะพยายามช่วยเหลือกันและกันอยู่เสมอทั้งในเรื่องของการทำประตูและการทำแอสซิสต์ ในตอนนี้ผมสามารถบรรลุเป้าหมายกับการที่ผมมีสถิติในการทำประตูและการทำแอสซิสต์ได้ดีขึ้นมาแล้วดังนั้นมันเกี่ยวข้องกับการลงเล่นร่วมกันและคุณก็จำเป็นจะต้องทำผลงานส่วนตัวของคุณให้ดีด้วยและเมื่อมาประกอบกับการสนับสนุนจากทีมและการที่คุณก็ไปสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมของคุณด้วยนั่นแหละคือแนวทางการเล่นของผมแล้วผมก็คงต้องบอกว่าผมสนุกกับมันอย่างยิ่งแบบที่มันเป็นเสมอมา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆเราก็ดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นคนสำคัญในแนวรุกของเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูในส่วนของมิดฟิลด์กันบ้าง เมื่อหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นเด็กปั้นที่เราสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลก็คือตัวของทางฮาวิเอลเลียตนั่นเอง นับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังเป็นแค่ในระดับทีมเยาวชนเขาก็ถูกปลุกปั้นขึ้นมาในอะคาเดมี่ของทีมเราก่อนที่จะมีโอกาสทะลุขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้ตามลำดับ แต่หลังจากที่เขาได้รับโอกาสลงสนามค่อนข้างมากตอนที่ทางคล็อปยังคุมทีมอยู่ แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือมาสู่ยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตในใหญ่ดัชแมนของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น มันก็ทำให้บทบาทของตัวเอลเลียตนั้นลดน้อยถอยลงไปอย่างชัดเจนในการแข่งขันฤดูกาลที่เพิ่งจะจบลงไป ด้วยเหตุนี้มันจึงเกิดกระแสข่าวลือตามมามากมายว่าเขาจะถูกขายทิ้งออกจากทีมของเราไปหรือไม่อย่างไรกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางจอห์นเพอร์ซี่นักข่าวคนดังจากทางเดลี่เทเลกราฟสื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางเอลเลียตนั้นได้เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไปแล้ว ฮาวิเอลเลียตได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ไปตอนช่วงซัมเมอร์นี้นะเพอร์ซี่กล่าว ในตอนนี้มันมีหลายสโมสรมากๆในเวทีพรีเมียร์ลีกที่ต่างก็แสดงความสนใจและมีความตั้งมั่นที่อยากจะเซ็นสัญญากับเขา เอลเลียตกำลังจะไปช่วยเหลือทีมของทางลีคาสลีย์สำหรับทัพทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีในการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปตอนช่วงซัมเมอร์นี้และความสนใจในตัวเขาก็น่าจะพุ่งสูงทะยานขึ้นมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวหากเขาสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการแข่งขันรายการดังกล่าว สำหรับค่าตัวในการย้ายทีมของทางเอลเลียตในช่วงซัมเมอร์นี้ทางลิเวอร์พูลของเราก็มีการตั้งสนนราคาในเบื้องต้นของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข 40-50 ล้านปอนด์ขึ้นไปซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นสโมสรไหนที่สามารถจะคว้าชิ้นปลามันไปครองสำหรับนักเตะที่เปี่ยมด้วยพรสวรรค์ของทีมเรารายนี้ ไหนๆก็พูดถึงอนาคตของแข้งดาวรุ่งที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในรายของทางเจเดนแดนศูนย์หน้าดาวโรจน์ของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาแจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วภายใต้การทำทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปก่อนที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตจะตัดสินใจปล่อยเขาออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการปล่อยให้เขายืมตัวไปอยู่กับทางแมวดำซันเดอร์แลนด์ยาวตลอดทั้งซีซั่น ทว่าเส้นทางอาชีพของทางแดนที่นั่นกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเมื่อเจ้าตัวดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาวจึงทำให้เขาไม่มีโอกาสได้เฉิดฉายกับทางซันเดอร์แลนด์อย่างที่ตัวของเขาและสโมสรของเราตั้งความหวังเอาไว้ แม้กระนั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Northern Echo ก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้ทางซันเดอร์แลนด์มีการติดต่อกลับมาหาทีมของเราอีกครั้งเพื่อหวังที่จะขอยืมตัวแดนส์เป็นครั้งที่2หลังจากพวกเขายังไม่มีโอกาสได้เห็นฝีเท้าของนักเตะแบบจะแจ้งเลย ซันเดอร์แลนด์กำลังเปิดการพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลเกี่ยวกับดีลการคว้าตัวทางเจเดนแดนนะ The Northern Echo ระบุ พวกเขาแสดงความสนใจที่จะขอยืมตัวนักเตะเป็นครั้งที่2แดนส์เองก็มีการเดินทางไปเข้าชมเกมของทางซันเดอร์แลนด์หลายต่อหลายครั้ง และพวกเขาก็มีการพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมครั้งนี้ไปแล้วด้วย หลังจากเจ้าตัวสลัดปัญหาอาการบาดเจ็บไปได้ การพูดคุยกันเป็นไปได้ด้วยดี หลังจากพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมระหว่างกัน ทางผู้บริหารของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองก็ประทับใจกับทางซันเดอร์แลนด์ในการจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้นด้วยดังนั้นมันจึงมีโอกาสอันดีที่ทางแมวดำจะได้ยืมตัวแดนส์กลับไปร่วมทีมอีกครั้งหากทางลิเวอร์พูลมีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะรายนี้ออกมาแล้ว ทั้งนี้มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าตัวของทางแดนส์เองนั้นจะได้ร่วมเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นร่วมกับทีมของเราในทวีปเอเชียก่อนที่ทางอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานสตาฟโค้ชของเขาถึงจะมีการมาตัดสินใจร่วมกันในภายหลังหลังจากเสร็จสิ้นการทัวร์ปรีซีซั่นดังกล่าวข้างต้นแล้วว่าจะมีการปล่อยยืมตัวนักเตะรายนี้ออกไปอีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลใหม่หรือไม่อย่างไรกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนอย่างยิ่งยวดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือความสนใจในตัวของทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนั่นเอง หลังจากเขาเพิ่งจะย้ายกลับมาทำงานให้กับทางเจ้าของสโมสรของเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แรกเริ่มเดิมทีตัวของทางเอ็ดเวิร์ดก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำงานร่วมกับทีมของเรามาอย่างยาวนาน และผลงานที่โดดเด่นมากที่สุดของเขาก็คือสมัยที่เจ้าตัวนั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการกีฬาของเราก่อนที่จะมีการอำลาสโมสรย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 ทว่าหลังจากที่ตัวของทางเอ็ดเวิร์ดได้กลับมาทำงานให้กับสโมสรของเราอีกครั้ง เขาก็ได้โชว์ให้เห็นถึงฝีไม้ลายมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ที่ทีมของเราก็ปิดดีลการคว้าตัวทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งมาจากทางเลเวอร์คูเซ่นได้ตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็กำลังเดินหน้าพยายามจะปิดอีก2ดีลสำคัญ ทั้งในรายของทางมิลอสเคอร์เคสมาจากทางบอร์นมัธและฟลอเรียนเวียตมาจากทางเลเวอร์คูเซ่นอีกหนึ่งคนด้วย จากผลงานที่เอกอุดังกล่าวข้างต้นของเขาจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าตัวกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้ตัวของทางเอ็ดเวิร์ดเองก็เคยตอบปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปทำงานที่นั่นมาแล้วเมื่อ1ปีก่อนตอนที่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมีการยื่นข้อเสนองานมาให้กับเขา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Talk Sport สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้ทางอัลฮีลาลสโมสรที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากทางกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศซาอุดิอาระเบียได้มีการติดต่อกลับมาหาตัวของทางเอ็ดเวิร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากพวกเขากำลังมองหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ ทว่าเอ็ดเวิร์ดเองก็ไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ในเป้าหมายของพวกเขาหลังจากมันก็ยังมีการติดต่อไปหาทางพอลมิเชลผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย นอกจากนี้ทางอัลฮิลาลก็ยังคิดการใหญ่หวังจะพรากตัวทางซิโมเน่อินซากินายใหญ่มากฝีมือของทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของพวกเขาอีกด้วยหลังจากตัวของทางอินซากิเองก็พิสูจน์ให้เห็นถึงฝีมือของเขามาแล้วจากการที่นำทีมเนรัสซูรี่เข้าชิงชนะเลิศการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง 2 ครั้งในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะคว้าน้ำเหลวไม่สามารถจะก้าวขึ้นไปเป็นเจ้ายุโรปได้ก็ตามที เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูคีย์สำคัญที่ทำให้ทีมของเราประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองได้ มันล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยตัวเลขในเชิงสถิติที่ออกมาชี้ชัดเลยว่าแม้ว่าทีมของเราชุดปัจจุบันกับทีมในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้นแทบจะเรียกได้ว่าหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเลยจะขาดก็เพียงแค่ในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางม้าลายยูเวนตุสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นนักเตะหน้าใหม่ที่ตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราในการแข่งขันซีซั่นนี้ แต่แม้กระนั้นตัวของทางเคียซ่าเองก็แทบจะไม่ได้มีบทบาทเลยสำหรับการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาจึงสามารถจะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าทีมของเราสามารถใช้ชุดเดิมกับการแข่งขันเมื่อปีก่อนแต่กลับมาคว้าแชมป์ได้สำเร็จในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นั่นเอง คำถามที่ตามมาเลยก็คือแล้วเมื่อทีมแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆแบบนี้อะไรมันคือจุดที่สร้างความแตกต่างให้ทีมของเราก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จได้ แน่นอนว่านอกจากการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปมาสู่ทางอาร์เนอร์สล็อตแล้วอีกหนึ่งจุดที่มันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บ มันนี่คือจุดที่ทางเดโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการชี้ชัดลงมาเลยว่าย้อนกลับไปในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเรามีนักเตะมากถึง 22 คนที่ได้รับบาดเจ็บไปและพวกเขาเหล่านั้นก็พลาดการลงสนามรวมกันไปทั้งสิ้น 300 กับอีก 62 เกมในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แต่นับตั้งแต่ที่เปลี่ยนแปลงมาสู่ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ตัวเลขของอาการบาดเจ็บก็ลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญและการที่นักเตะต้องพลาดการลงสนามของเราก็ลดลงไปถึง 64.3% กันเลยทีเดียว นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าตัวของทางสล็อตนั้นเน้นหนักในเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตของนักเตะมาเป็นอันดับแรกจึงทำให้ทีมของเรามีความต่อเนื่องและมีความคงเส้นคงวาตลอดทั้งฤดูกาล แล้วเมื่อเราเจาะลึกลงไปในตัวเลขเชิงสถิติก็จะเห็นได้ว่ามันมีนักเตะเพียงแค่ 11 คนเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บและพลาดการลงสนามเกินกว่า 1 เกมขึ้นไปรวมทั้งสิ้นเพียงแค่ 129 เกมโดยคนที่พลาดการลงสนามให้กับทีมของเรามากที่สุดก็คือทางโจโกเมสและครอนอแบดลี เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เพิ่งจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราแบบสดๆร้อนๆและได้รับการเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการของทีมเราไปแล้ว นั่นก็คือในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ทีมของเราไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จด้วยสนนราคาตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา 35 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 29.5 ล้านปอนด์ แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาก่อนที่ทางฟริมปงจะมีการมาเติบโตกับทางเลเวอร์คูเซ่นนั้นเขาเคยเป็นนักเตะในทีมชุดเยาวชนของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อนก่อนที่จะถูกขายออกไปให้กับทางม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติกและเจ้าตัวก็ถูกซื้อตัวมาอยู่กับทางเลเวอร์คูเซ่นในท้ายที่สุด ทว่าล่าสุดตัวของทางฟริมปงก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเลยว่าเขาเองเคยถูกทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตราหน้าว่าไม่ดีพอที่จะขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของพวกเขาจนสุดท้ายเจ้าตัวต้องระหกระเหินไปอยู่กับหลายสโมสรก่อนจะมาลงเอยกับทางลิเวอร์พูลของเราดังกล่าวข้างต้น ผมยังจำได้เลยตอนสมัยที่ผมอยู่กับอะคาเดมี่ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นเวลายาวนานเกือบจะทศวรรษเลยนะและผมก็มีการร้องขอการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับพวกเขาแต่ตอนนั้นเองเป็นตอนที่ผมรู้ดีว่าเส้นทางของผมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมันแตกต่างกันฟริมปงกล่าว พวกเขาบอกกับผมว่าผมไม่มีทางได้ทะลุขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่และนำผมไปเปรียบเทียบกับนักเตะคนอื่นๆในอะคาเดมี่ว่ามีอีกหลายคนที่ทำผลงานได้ดีกว่าผม ในตอนนั้นแหละที่ผมคิดขึ้นมาเลยว่าเอาล่ะมันชัดเจนแล้วว่าผมไม่มีอนาคตที่นี่ดังนั้นผมจำเป็นต้องเลือกเส้นทางเดินต่อไปของผมที่แตกต่างออกไป ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางนักเตะจากทางเลเวอร์คูเซ่นที่เราเพิ่งจะคว้าตัวมาแบบสดๆร้อนๆกันไปแล้วเราจะขยับมาดูอีกหนึ่งดีลที่ทีมของเราก็พยายามเดินหน้าที่จะปิดดีลการคว้าตัวทางฟลอเรียนเวียร์ตสตาร์ดังของทางเลเวอร์คูเซ่นมาให้ได้อีกหนึ่งคน เมื่อทีมของเรามีการยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้ว 2 ครั้งที่ 100 และ 130 ล้านยูโรตามลำดับหรือคิดเป็นราว 84 และ 109 ล้านปอนด์ทว่ามันก็ยังไม่ได้รับการตอบรับจากทางเลเวอร์คูเซ่นหลังจากพวกเขายืนกรานว่าต้องการจะได้ค่าตัวสูงถึงระดับ 150 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 126 ล้านปอนด์ตามที่พวกเขาได้ตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรก ทว่าล่าสุดหลังจากผ่านการเจรจากันมายาวนานทางเลเวอร์คูเซ่นก็ดูเหมือนว่าจะมีอีกหนึ่งทางออกมาให้ทีมของเราเลือกนั่นก็คือการที่พวกเขาต้องการจะได้ตัวนักเตะบางรายภายในทีมของเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอการแลกเปลี่ยนตัวกับทางเวียตดังกล่าวข้างต้น นั่นก็คือในรายของทางฮาวิเอลเลียตและจอเรลคอนซานั่นเองที่ซึ่งลิเวอร์พูลของเราก็พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะทั้งสองคนนี้อยู่แล้วดังนั้นการแลกเปลี่ยนตัวนักเตะบวกกับเงินอีกก้อนหนึ่งจึงดูเหมือนว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย เรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยออกมาจากทางฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทางสกายสปอร์ตเยอรมัน ไบเออร์ 04 เลเวอร์คูเซนมีแนวความคิดที่อยากจะได้ตัวทางฮาวิเอลเลียตหรือจอเรลควอนซาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในดีลของทางฟลอเรียนเวียตนะแพลตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา มันยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายในดีลนี้แต่มันยังคงมีการเดินหน้าพูดคุยกันต่อไป ทางนี้ทางลิเวอร์พูลของเราก็มีการตั้งค่าตัวของทางเอลเลียตเอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์ส่วนทางควอนซาอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์และเงินในส่วนนี้ก็จะถูกนำไปหักลบกลบหนี้กับค่าตัวของทางเวียตดังกล่าวข้างต้นและมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีการแลกเปลี่ยนตัวนักเตะไม่ว่าจะเป็น 1 หรือ 2 คนกันเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ